ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับวอร์มเซอร์วิสเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ออกมาพับซุ้มกันนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาที่สุวินทวงศ์นะครับคันนี้ก็เป็นรุ่นมิราจนะครับ เป็นรถไซส์เล็กนะครับสี่ประตูนะครับ พอดีพี่เขาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมานะครับ แล้วก็บาดแก้มยางนะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าจะเจียดุมออกแล้ว เพื่อที่จะให้ล้อหุบเข้าไปข้างใน แต่พอดีพี่เขาเลื่อนมาเจอผมพอดีนะครับ เพราะว่าแถวนั้นไม่มีที่รับทำเลยนะครับ ส่วนมากเขาบอกว่ารับทำแต่กระบะครับ รถเก๋งไม่รับทำนะครับ ผมก็งงครับ แต่ครั้นี้ก่อนตัดผมก็ได้คุยปรึกษากับพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ตัดออกจบสุดครับ แล้วก็ทางถนัดของผมด้วยครับ เรื่องตัดตัดเนี่ย ตัดตัดเจเจียนี่ผมชอบเลยครับ ก็จัดให้เนียนๆครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมก็จัดการตัวปัญหาที่คาใจพี่เขาออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอตัดเสร็จหนึ่งข้างพี่เขาก็ลองขย่มรถดูนะครับ ใส่ล้อขย่มรถดูครับ ไม่ติดแล้วครับ พี่เขานี่ยิ้มเลยครับ สบายใจแล้วครับ พี่เขากลัวเคสแบบว่าขับขับอยู่แล้วตู้มขึ้นมาครับ เพราะพี่เขาเคยเห็นข่าวครับ ว่ายางบาดซุ้มนี่อันตรายครับ พี่เขาเลยตัดสินใจทำดีกว่าครับ หาร้านทำไม่มีให้เรียกใช้บริการวอร์มเซอร์วิสนะครับ ผลงานเนียนๆทั้งสองล้อนะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจวอร์มเซอร์วิสยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ